DEK67 ตอบข้อนี้ได้ไหม อันนี้เนี่ยเป็นข้อสอบจริงนะ The company is looking for candidates with a lot of อะไรสักอย่าง experience. For this job, being hands-on is more important than knowledge of theories. น้องลองดูว่า choice ไหนเอาไปเติมในช่องว่างได้ choice ที่ 1 competitive choice ที่ 2 practical choice ที่ 3 positive choice ที่ 4 moral แล้วก็ choice สุดท้าย intense น้องตอบข้อไหนกัน น้องสามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะ อันนี้เป็นข้อสอบเก่าข้อสอบจริงเลย อันนี้พี่เฉลยนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ที่ 2 practical นี่เอง practical แปลว่าที่ใช้ได้จริง หรือว่าเกี่ยวกับการปฏิบัติ ถ้าน้องลองดูในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่างานนี้ต้องทำอะไรที่ hands on hands on เนี่ยก็คือเกี่ยวกับการปฏิบัติหรือว่าลงมือทำ เพราะฉะนั้นถ้าน้องแทนคำว่า practical ลงไปเนี่ย ความหมายก็จะเป็นบริษัทกำลังหาผู้สมัครที่มี practical experience มีประสบการณ์ที่ใช้ได้จริง หรือว่าเกี่ยวกับการปฏิบัติลงมือทำ ถ้าตอบถูกเก่งมากเลย ถ้าใครตอบไม่ถูกเนี่ยน้องอย่าลืมทวนอีกรอบ